สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เราเลิกกับแฟนมาเดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะว่าแฟนที่เลิกกันไปเขาจะได้กลับมาไหมนะคะ หลับตาทำสมาธินิ่งๆนะคะ เดี๋ยวนึกถึงหน้าแฟนที่เลิกไปนะ ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ให้ค่ะ แฟนที่เลิกกันไป จะได้กลับมาไหม นะคะ อืม ไพ่ขึ้นดีค่ะ ไพ่บอกว่าได้กลับมาอยู่นะใบนี้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาเราเองนะคะ จะเป็นฝ่ายเข้ามาง้อ เข้ามาทักทาย เข้ามาคุยนะคะ แล้วก็กลับมาเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ใบนี้บอกว่าให้เรายืนสวยๆเฉยๆได้เลยค่ะนะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงรอนานหน่อยกว่าเขาจะกลับมานะ แล้วเราอ่ะ จะอยู่เหนืออำนาจเขาด้วยนะคะ จะถือไพ่เหนือกว่า เขาจะเป็นฝ่ายยอมเรานะคะ ในการกลับมาครั้งนี้นะคะ เราจะแฮปปี้มีความสุขมาก ทุกคนทุกคนนะคะก็ รอดูว่าเราจะได้กลับมาเมื่อไหร่ทุกคนพร้อมที่จะยินดีกับเรานะคะ ในการกลับมา รวมๆคือได้กลับนะคะ รอเวลาประมาณเมื่อไหร่ไพ่บอกเราๆสัก สองถึงสี่ เดือนนับจากวันนี้นะคะ ก็ใครที่เลิกกันไปแล้วอยากจะดูดวงเฉพาะว่าถ้าเป็นดวงของเราเองนะคะ คนที่เลิกกันไปเขาจะได้กลับมาไหมก็สามารถที่จะทักไลน์มาดูได้เลยนะคะครูเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ